สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้พาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาเที่ยวที่มอหินขาวที่จังหวัดชัยภูมิจุดนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นช่วงหน้าเทศกาลปีใหม่เนาะ วันนี้คือวันที่ 31 นะคะ เช้าวันที่ 31 ตีมาตั้งแต่เช้าพาลูกพาหลานมาเที่ยวนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเรียกว่าวันต่อวันก็แล้วกันเนาะ วันต่อวันคือวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ 1 แล้วใช่ไหมคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน วันนี้นะคะ ตีจะพาพี่ๆ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตีด้วยนะคะ อันนี้คือจุดที่เพิ่นจะเป็น เพิ่นเรียกว่าสถานที่จอดรถนะคะ บอกเลยขนาดแต่เช้านี้รถยังเต็มแล้วนะคะ ถ้าช่วงตอนที่เพิ่นเรียกว่าเขาดาวน์อะ บอกได้เลยว่ามีนักท่องเที่ยวมาขึ้นมานี่แทบจะไม่มีที่ว่างจอดรถแล้วนะคะ ดูนะคะ แต่ละที่แต่ละทุกคนเตรียมเต็นท์เตรียมอะไรมานอนเขาดาวน์กันนะคะ โต้ลมหนาวอยู่ที่มอหินขาว บอกได้เลย นักท่องเที่ยวเยอะมากขนาดแต่เช้าๆ นะคะ วันนี้นะคะจะพาไปดูพาไปเลาะแล้วก็จะเดินพาชมนะคะ นี่คือความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ที่เมืองไทยดูนะ นักท่องเที่ยวไม่ใช่น้อยๆ นะคะ หลักพันหลักหมื่นนะคะ แต่ดูการจัดระบบขยะของเพิ่นเนาะ แทบจะไม่มีขยะให้เหลือเห็นเป็นชิ้นเป็นร่างเป็นส่วนเลยนะคะ แต่ตีเดินมาตีเห็นอยู่นิดนึงนะคะ ปกติถ้านักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้เนาะ ถ้านักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้ตีถ้าไม่ได้มาเห็นกับหูกับตาก็ไม่อยากจะเชื่อนะว่าขยะแทบจะไม่มีหล่นพื้นให้เห็นเลยนะคะ อันนี้คือได้เห็นกับหูกับตาแล้วบางคนเนาะ อันนี้คือบางคนนะคะ ความคิดส่วนบุคคลของคนใดคนหนึ่งที่อยู่บ้านตีเนาะ เพื่อนได้มาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อหรอกนะว่าคนไทยกินแล้วจะไม่ทิ้งขยะลงพื้น ก็มีค่ะ มีค่ะ มี จะบอกว่าไม่มีเลยนี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเนาะ ก็มีบ้างแหละ แต่จำนวนน้อยมาก แต่ส่วนใหญ่นิสัยของคนไทยจะเป็นคนมีจิตสำนึกนะคะ มีจิตสำนึก มีความรักษาความสะอาดนะคะ เพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวก็คือหัวใจหลักเลยนะ แหล่งท่องเที่ยวพื้นที่ที่เราอยู่ก็คือหัวใจหลักของเราเลยนะคะ ถ้าเรามักสะอาด พื้นที่ที่เราอยู่มันก็สะอาดนะคะ ไปที่ไหนก็รู้สึกตื่นตัว ไม่สร้างภาระให้กับคนอื่น กินแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะ และวิธีจัดระบบขยะ ขยงขยะนะคะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยววันนี้ หรือว่า 2-3 วันที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจุดที่มอหินขาวนี้เยอะมากนะคะ แต่ดูการทิ้งขยะดูนะคะ ขยะแทบจะไม่มีให้เหลือให้เห็นนำพื้นเลยนะคะ เพิ่นจะทิ้งขยะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นจุดนะ ทิ้งขยะเป็นจุด และก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มีเจ้าหน้าที่เพิ่นมา เก็บขยะนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะ เรียกว่ารถเก็บขยะอะค่ะ มาเก็บเป็นทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่นี่ทุกวันเลย เพราะว่าช่วงหน้าเทศกาลปีใหม่นี้เพิ่นจะเปิดแหล่งท่องเที่ยว โดยเฉพาะมอหินขาวนี่เปิดตลอดฟ้าตลอดปีแล้วค่ะ ใครอยากมาเล่นใครอยากมาเที่ยวก็มานะคะ บอกได้เลยว่ามอหินขาวคืออีกหนึ่งจุดสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิที่ผู้คนอยากจะมาเที่ยวกันเยอะมาก เพราะมีจุดเด่นอะไร ถ้าได้มาที่มอหินขาวแล้ว อย่าลืมเลยไปที่ผาหัวนาคนะคะ ผาหัวนาคจุดชมวิวที่สวยและสูงที่สุดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ สวยมากนะคะ และมอหินขาวเป็นหินที่มีอายุประมาณ 1,000 กว่าปีได้นะคะ ประมาณ 1,000 กว่าปีนะคะ เห็นไหมคะ เป็นหินตั้งเรียงกันอยู่นะคะ ประมาณ 5-6 หินนะคะ และก็มีจุดดูค่ะ เนี่ยค่ะ ขยะเพิ่นจะทิ้งแบบนี้นะคะ เพิ่นจะเอามาทิ้งกองกันแบบนี้ ไม่ได้มีคนเก็บนะ วันนี้ตีไม่เห็นเจ้าหน้าที่เลยนะคะ หรือว่าเพิ่นจะเก็บแต่เช้าหรือเปล่า หรือว่ายังไง แต่ส่วนใหญ่ตีว่าจะเป็นความรับผิดชอบของคนไทย หรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในเมืองไทย เข้ามาเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวนี้เนาะ ต่างคนต่างก็มีจิตสำนึก คือที่เที่ยวก็คืออีกหนึ่งที่ที่จะทำให้ ที่เวลาเราเดินไปแล้วเห็นความสะอาด ก็เรียกว่าเห็นความสะอาดงามหูงามตา ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของหลายๆ คนเนาะ อุ้ย ที่นี่คนเยอะขนาดนี้ มาเที่ยวคนไม่ใช่น้อยๆ ไม่ใช่หลักพันนะ หลักหมื่นขึ้นเมือนะคะ ที่มาเที่ยวที่มอหินขาวนี้ในแต่ละวันนะคะ บอกได้เลยช่วงหน้าเทศกาลปีใหม่นี่ บอกได้เลยว่าหลักหมื่นนะคะ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเนี่ย ตอนที่เพิ่นกางเต็นท์นอนเนี่ย รถนะไม่มีที่จอดนะคะ รถไม่มีที่จอดเลยค่ะ และพื้นที่แทบไม่มีที่ว่าง นี่ตอนกลางวันยังขนาดนี้ ถ้าเป็นตอนกลางคืนยิ่งเยอะกว่าขนาดนี้อีกนะคะ จะมีงานตอนกลางคืนจะมีไฟแสงสีและยิบยับ จะมีบรรยากาศสวยๆ งามๆ อีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ที่นักท่องเที่ยวมา ตีเองพาลูกพาหลานมาเที่ยวนี่ ก็จะพาหลานมาดูบอลลูนนะคะ แต่ว่าบอลลูนเพิ่นจะเปิดประมาณ 5 โมงเนาะ ดูค่ะ ความสวยความงามนะคะ ดูนักท่องเที่ยวแต่ละคน วันนี้พิเศษเห็นช้างนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ดูสิคะ ไอเดียของคนไทย ดูการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีช้างประจำ เรียกว่าช้างนี้ก็น่าจะอยู่เป็นช้างชัยภูมินะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ดูค่ะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ฝรั่งขี่ช้างค่ะทุกคน ฝรั่งขี่ช้างอยู่ข้างบนนู่นนะคะ เห็นไหมคะ ช้างหลายตัวด้วยนะคะ ดูค่ะ ที่เพิ่นเอามา เรียกว่าอะไร เคล็ดลับในการเอาใจนักท่องเที่ยวนะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเมืองไทย ดูแหล่งท่องเที่ยวนะคะ สะอาดหูสะอาดตา งามหูงามตา ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาไม่ใช่ว่าไม่มีของอยู่ของกินนะ ทุกคนมีร้านค้าร้านขายอยู่ข้างล่าง แต่กินแล้วเพิ่นรู้จักว่าเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ นี่แหละค่ะ คือนิสัยของไทยนะคะ นิสัยของคนไทยกินแล้วไม่ทิ้งขว้างแน่นอนนะคะ จับไปทิ้งถังขยะ นับแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่นะคะ เห็นไหม ถุงขยะมัดอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ พอกินเสร็จแล้วเพิ่นก็จะเดินนะคะ เอาไปป่อนลงถุงขยะหรือว่าตรงที่เพิ่นมีขยะที่เขาจัดเอาวางไว้นะคะ ถ้ามันเต็มแล้วเพิ่นก็วางรอบๆไว้ หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่เนาะ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเก็บนะคะ มาเก็บรักษาออกไปนะคะ เพื่อความสวยงามกับแหล่งท่องเที่ยวนะคะ นี่แหละค่ะ ประเทศไทยเมืองไทยนะคะ เพิ่นมีการจัดระบบขยะอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ดูค่ะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว เวลาเราส่ายกล้องไปทางไหน ถ่ายภาพไปจุดไหนก็เห็นความสวยความงามนะคะ ไม่มีขยะทิ้งเกลื่อนกลาดให้เห็นเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือเมืองไทย นี่แหละค่ะ คือประเทศไทยนะ ดูสะออนนะคะ สะออนนักท่องเที่ยวนะคะ เห็นไหม นักท่องเที่ยวขี่ช้าง ช้างตัวใหญ่ๆนะคะ เป็นตาสะออนหลายนะคะ นี่แหละค่ะ มีบางคนนะคะ ตีเล่าให้ฟังนะคะ ไม่ได้ดราม่านะคะ พี่ๆ สิ คือเล่าให้ฟังนะคะ มีบางคนนะคะ มาบอกคอมเมนต์ใต้คลิปตีบอกว่าไปหาถ่ายแต่ตรงที่มันสะอาดสะอาดนะคะ ลองไปถ่ายที่คนเยอะๆ เป็นแหล่งชุมชน หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนี่มีคนมาเที่ยวเยอะๆ วันนี้นะคะ ตีมีทุกรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะตามเขตชนบท ไม่ว่าจะตามหมู่บ้านชนบท หรือว่าจะตามที่ชุมชน หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวนะ ตีไปหมดทุกที่นะคะ และวันนี้ก็เป็นวันเทศกาลปีใหม่ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ 31 เนี่ยค่ะ ตีก็พามาดูเลยนะคะ ความเป็นระเบียบวินัยของคนไทย ความมีจิตสำนึกนะคะ นี่แหละค่ะ คือความตื่นตัวที่เพิ่นเรียกว่าคนไทยถูกสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กนะคะ บอกได้เลยนะคะ ผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่คนไหนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง ระวังโดนเด็กนะคะ ว่าระวังโดนเด็กสอนนะคะ อันนี้คือพูดบางคนนะ ไม่ได้หมายรวมนะ ผู้ใหญ่บางคนเนาะ ถ้าทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกทาง ไม่ถูกถังขยะ หรือว่าทิ้งแบบกินแล้วทิ้งขว้าง เด็กมันจะสอนเลย เอาไป คุณครูสอนบอกให้เอาไปทิ้งถังขยะ อย่าทิ้งขยะ ก็เรียกว่าอย่าทิ้งขยะชะทรายนะคะ มีถังขยะให้เดินไปทิ้งถังขยะนะคะ เพิ่นว่าเป็นคนนิสัยไม่ดีนะคะ เด็กมันบอกเลยนะ เด็กมันบอกเลยนะว่านิสัยไม่ดี ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนะคะ อันนี้บางคนอาจจะอายเด็กเลยก็ว่าได้นะ อันนี้คือย้ำว่าบางคนนะ ตีไม่ได้เจาะจงใครนะคะ อันนี้คือมีให้เห็นจริงๆนะคะ อันนี้คือเรื่องเล่า เห็นตัวจริงมาแล้วนะคะ บอกได้เลยว่า เด็กน้อยอยู่บ้านของตีเนาะ ไม่ใช่อยู่บ้านหลังเดียวกันนะ เป็นเด็กนะคะ เด็กๆ ประมาณสัก 2 ขวบครึ่งนี่แหละ เป็นเด็กร้านขายของชำอยู่แถวบ้านตีนะ เขากินข้าวกินขนมแล้ว แล้วทีนี้เขาเอาไปทิ้งถังขยะนะ รู้แยกขยะนะคะ นี่แหละค่ะ เด็กไทยนะคะ ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ทิ้งขยะ โอ้ย ดูค่ะ ฝรั่ง ทิ้งขยะให้ลง ถังขยะไม่ทิ้ง กินขนมแล้วเอาเดินไป เดินจะไปทิ้งถังขยะเลยนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน นี่แหละค่ะ ดูนะคะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่เมืองไทยนะคะ อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ โอ้โห หินใหญ่ยักษ์นะคะ 1,000 กว่าปีนะคะ 1,000 กว่าปีนะคะ สวยงามมากๆ ที่นี่คือจังหวัดชัยภูมิ ใครยังไม่ได้มาเที่ยวมานะคะ บอกได้เลย ถ้าพูดถึงจังหวัดชัยภูมิ แหล่งท่องเที่ยวมีอะไรบ้าง มอหินขาว ทุ่งดอกกระเจียวนะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำตกตาดโตน หรือว่าจะเป็นผาหัวนาค หรือว่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ อย่างเช่นผา เขาเรียกว่าผาอะไร ผาหำหดอยู่ที่ภูเขียวนะคะ หรือว่าจะเป็นเขื่อนอะไร ตีจำไม่ได้แล้ว หรือว่าจะเป็นทุ่งละมังนะคะ ถ้าไปจุดนั้นจะได้เข้าไปชมเขื่อน เพิ่นเรียกว่าเขื่อนอะไร ตีก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ นั่นแหละค่ะ ไปทางคอนสารนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ ถ้าพูดถึงว่าวัดวาอารามนะคะ ถ้าขึ้นมาที่นี่แล้วเนาะ ถ้าขึ้นมาข้างบนภูเขาที่มาทางมอหินขาว หรือว่ามาทางผาหัวนาค ขากลับอย่าลืมแวะเข้าไปกราบไหว้พระธาตุชัยภูมินะคะ เป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ เข้าไปข้างในสวยงามแล้วก็สงบ น่าไปพักผ่อนมากๆ และก็ยังมีจุดชมวิว สามารถมองเห็นเขื่อนลำพะทาวนะคะ สามารถมองเห็นเขื่อนลำพะทาวเนี่ยค่ะ พี่ๆ FC ทุกท่าน จะเป็นซุ้มเป็นเต็นท์ นี่คือบรรยากาศรอบๆ อยู่แถวมอหินขาวนะคะ อันนี้คือช่วงก่อนหน้าเทศกาลนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ จะมีรถจอดเต็มนะ อันนี้คือจะเป็นช่วงเช้าอยู่นะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน ถ้าเป็นช่วงค่ำๆ เนี่ย ช่วงเพิ่นเรียกว่าอะไร เคาท์ดาวน์อะ บอกได้เลยนะคะ เมื่อคืนนี้วันที่ 30 เนาะ เมื่อคืนวันที่ 30 ก็แทบไม่มีที่จอดนะคะ ไม่ใช่ว่ามาเคาท์ดาวน์ มานอนเล่นนะคะ มานอนโต้ลมหนาวเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ เป็นตาสะออนช้างนะคะ มาที่เมืองไทย ตีบอกได้เลยนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องช้าง ตีเพิ่งมาสัมผัสกับช้างตัวเป็นๆ อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ อยู่ลาวตีไม่ค่อยได้เห็นช้าง บอกได้เลยว่าตั้งแต่เกิดมาอยู่ลาวตีไม่เคยเห็นช้างเลยนะ ตีได้มาสัมผัสหรือมาใกล้ชิดที่สุดเมื่อตอนมาอยู่ที่เมืองไทย และตอนที่เพิ่นเอาช้างมาเลาะตามบ้านนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่านเนาะ ช้างนะคะ และตอนนี้ก็ได้มาสัมผัส ได้มาเห็นกับหูกับตา บอกได้เลยว่าช้างอยู่ที่เมืองไทยแสนรู้มากๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ นะคะ แสนรู้จริงๆ นะคะเนี่ยค่ะทุกคน อุ้ย เป็นตาสะออนเนาะ อยากขึ้นขี่หลังช้างบ้างนะคะ แต่ก็ไม่กล้านะ <laughs> ไม่กล้านะคะ ขอถ่ายภาพเอาก็แล้วกันนะคะพี่ๆ เห็นไหม เพิ่นจะเขียนว่าห้ามอะไรนั่นน่ะ เป็นอันไหนที่เพิ่นห้าม เพิ่นจะเขียนป้ายบอกเลยนะคะ ดูนักท่องเที่ยวแต่ละคนนะคะ โอ้โห เป็นตาสะออนเนาะ นี่แหละค่ะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่ดึงดูดจิตใจของนักท่องเที่ยวนะคะ ช้างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆ นะ แสนรู้มากๆ นะคะ โอเคนะคะ พี่ๆ FC ทุกท่าน มาถึงจุดนี้ ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคดีปีใหม่นะคะ ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ โอ้ยนะคะ ได้ใกล้ชิดขนาดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เป็นตาสะออนมากๆ เลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มาเห็นช้างนะคะ ช้างที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆ นะคะ ออกจากนี้ไปตีก็คงจะพาลูกพาหลานกลับบ้านละค่ะทุกคนเนาะ เพราะว่าว่าจะไปแวะที่พระธาตุชัยภูมิก่อนนะคะ ดูค่ะ หินใหญ่ยักษ์ตั้งเรียงรายสวยงามนะคะ เหมือนมีคนเอามาตั้งไว้ ที่จริงเนี่ยน่าจะเป็นธรรมชาติมากกว่าเนาะ